เอาอย่าลามองอ่ะ งะ สวัสดีครับผมชื่อก็บอก งะ กะชื่ออะไรกะ งะ
Kacung
<laughs> กระจง
Bye bye.
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพามา ชมต้นไม้นะครับ คือต้น เพรมน่าใบด่างนะครับ แต่ว่าเราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องของการเลี้ยงรากนะครับ นี่ก็คือ การเลี้ยงราก ต้นเพรมน่าเพื่อ นำมาเป็นบอนไซ เกาะหินนะครับ การเลี้ยงรากนั้นเราสามารถเลี้ยงใน ถุงดำนะครับหรือว่ากระถางนะครับ หรือว่าภาชนะที่มี ทรงสูงนะครับเล็กทรงสูงนะครับเพื่อให้รากนั้น ยาวลงมานะครับอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็คือต้นเพรมน่าที่ปักชำนะครับ อายุ1ปีกว่านะครับเลี้ยงในถุงดำนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะยาวมาแบบนี้นะครับ ส่วนในส่วนของ ลำต้นนะครับแล้วก็ กิ่ง ก้านนั้น ต้อง จัดวางกัน อีกทีนะครับ เบื้องต้น เราจัดการเรื่องรากนะครับ ก่อนนะครับอันนี้ก็คือเพิ่งมาลงกระถางนะครับจากการเลี้ยงรากมานะครับ เห็นไหมฮะ ก็เป็นไม้ที่ ปักชำกันง่ายๆนะครับ เป็นไม้ที่ เลี้ยงง่ายนะครับโตไวนะครับแล้วก็กิ่งนั้นมีความ เหนียวนะครับไม่เปราะนะฮะในการดัดกิ่งนะครับแต่ว่ามีเคล็ดลับก็คือ ก่อนที่เราจะดัดกิ่งนะครับให้งดน้ำนะครับสัก2วันนะครับหรือ3วันนะครับให้กิ่งนั้นมัน จะออกเฉาๆนิดๆนะฮะ เวลาดัดมันจะไม่กรอบนะครับ สำหรับ ต้นเพรมน่านะครับ ต้นเพรมน่านั้นมันมีแบบใบด่างและก็ใบ สีเขียวนะครับ ก็ อยู่ที่ความชอบนะครับของบุคคลนะครับ จะชอบใบแบบธรรมดาสีเขียวหรือว่า ใบด่างแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าจะเลี้ยงให้โตเร็วนะครับ ก็สามารถเลี้ยง ได้ โดยการลงดินนะครับ หลายคนก็ทำการลงดินนะครับ เพื่อให้มันโตเร็วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ใครมีเพื่อนที่มีต้นเพรมน่าก็สามารถที่จะไปขอกิ่งมาปักชำได้นะครับ หรือว่าซื้อทางช่องทางกลุ่มต้นไม้ต่างๆ ก็มีขายนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มาหัดเล่นบอนไซด้วยต้นเพรมน่านะครับ ถือว่าเป็นไม้พื้นฐาน ที่ น่าสนใจนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ